ร้านประจำทุกครั้งที่มาญี่ปุ่นนะฮะ
เฮ้ย สั่งมาไซส์ใหญ่สุด เหมือนเมนู challenge เลยอะแล้วความเผ็ดคือเวลสิบห้านะฮะ
ไซส์
คือโคตรเผ็ด
เฮ้ย มันสูงสุดสิบไม่ใช่เหรอ
เขาเพิ่มแล้วมีเวลยี่สิบด้วยลองสิบห้าดูก่อน โอ้โห
โหว่าดีอ่ะ
อืมได้ เวลสิบห้ายังได้อยู่
ว่าดีกินเลเวลสองของว่าดีนะฮะเลเวลสองจ้ะ
เวลนะ อืมอืม
เคยลองเลเวลสามแล้วนะ
เผ็ด
เผ็ด
อร่อย
นี่เลเวลสิบห้าเหรอ
อืม อืม
เอาจริงๆ ถ้าใครอยากจะกินโคโค่นะคะต้องมากินที่ญี่ปุ่นรสชาติมันคือ ถูกต้อง
มันได้มาก
มันได้
เฮ้ยแล้วดูพอสั่งไซส์ใหญ่มา เขามีซุปมาให้เพิ่มด้วย มีน้ำแกงกะหรี่เพิ่มให้ด้วย
จ้ะและ cutlet แต่ละอันมันแตกต่างกันอย่างไร
อืม อืม
อันนี้เป็น
homemade
เป็น homemade ทงคัตสึนะคะ
ใช่ครับ แล้วอันนี้เป็น pork ทงคัตสึใช่
อันนี้เป็นทงคัตสึปกติ
แล้วก็อันนี้เป็น chicken
แล้วก็ chicken เออเธอ
ไก่อร่อยมากนะเนี่ย
เธอเอา chicken ให้ฉันอันหนึ่ง
อืม ได้ อืม
แลกกับหมูไป
อืม
อันก็ดีสั่งเป็น homemade เหมือนกัน
อืม อร่อยมาก เวลสิบห้าสบายมากเลยอร่อย อืม
พอดีเลเวลสองน้ำมูกไหลแล้ว
แล้วข้าววันเนี้ยหนึ่งจุดสี่กิโลไซส์ไม่รวม cutlet
หนึ่งจุดสี่
อืม
อ่าข้าวหนึ่งจุดสี่กิโลนะคะ
ไม่รวมซุป
แล้วก็ cutlet มีทั้งหมดสั่งทั้งหมดสามอย่าง
อืม
handmade ทงคัตสึทงคัตสึปกติ แล้วก็ chicken cutlet
อืม
แล้วก็เคอรี่ตัวเคอรี่เผ็ดระดับสิบห้าแต่สูงสุดมีถึงเลเวลยี่สิบนะ
อืม อร่อยมากเลยอะ
แล้วอย่างที่บอกว่าดีกินเลเวลสองก็คือพอ
โห อือหือได้ใจมาก
แต่ถ้าเกิดสมมติเราเพิ่มข้าว เพิ่มความเผ็ด อันนี้เขาคิดเงินเพิ่มนะ
ใช่
ซึ่งจะมีราคาบอกอย่างชัดเจนเขามีเมนูภาษาอังกฤษนะคะ เลือกได้ตามใจฝันเออเคอรี่มันไม่น่าพอใช่ไหมล่ะเขาเลยต้องเอามาเพิ่มอยู่ๆก็ทำ challenge อีกแล้ว
อืม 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 เลือกสิบห้าถ้าคนกินเผ็ดไม่ไม่ขังคอเผ็ดมากนะ
เผ็ดเนาะ
อืม
มันเป็นความเผ็ดของเครื่องเทศหรืออะไรไม่รู้มันเผ็ดร้อนในปาก
ใช่
แต่ไม่ต้องห่วงป้านะคะตาดา
อืม
มีนมเคลือบกระเพาะเรียบร้อยถ้าทุกคนถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะราดเคอรี่บนข้าวหรือว่าราดบนหมู
อืม
คือถ้าเป็นวดีอ่ะวดีจะราดบนหมูแต่ว่าป้าราดบนข้าว
คือมันต้องกินข้าวให้หมดด้วยนะ
เมื่อกี้เกือบจะถ่ายหมูละเธอราดบนข้าวก็เลยต้องขยับกล้องไป
เฮ้ยเผ็ดใช้ได้นะ
เผ็ดยัง
ใช้ได้เลย
เฮ้ยเธอเหงื่อแตกอากาศญี่ปุ่นก็ไม่ได้ร้อนนะเหงื่อแตกแล้วหนึ่ง
อืม โอ้โคตรเจ๋ว โอ้โห เฮ้ย
หมูยังเลยกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก บ้าบอสิบหก
มันท้าทายตรงที่มันทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งเยอะ
อ่าค่อยๆกินก็ได้
อืม โคตรหนุก
แต่ที่นี่เขามีสั่งเป็นเซตได้นะคะก็คือสั่งกับสลัดแล้วก็น้ำ และสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของที่นี่คืออันนี้นะเธอไม่ใส่เลยเหรอ คือมันดีมากว่าดีใส่แบบท่วมๆแต่รสชาติมันก็จะเจ้มจนนิดนึงนะ
อืม อืม
มันต้องมีอ่ะ
ราดบนข้าวราดบนซอสด้วย
อ่ะราด
ให้มันหมดไป
เอาให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดไปเลย
แหมฉันกะฉันจะลองเลเวลสิบห้าซะหน่อยยังไม่เหลือเลย
อ้าวฉันเหลือให้เธอฉันเหลือฉันเหลือ
เท่านี้ก็คือเผ็ดแล้ว
ฉันเหลือเดี๋ยวลองให้คุณวดีชิมดูว่าเป็นยังไง
ไม่เอา
อือหือ
ช่ำ มาญี่ปุ่นต้องกินเคอรี่เนาะทุกคน
อืม
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำแล้วเรากินนี่แหละโคโค่อร่อย
อืม
อร่อยดีราคากันเองเลือกปริมาณข้าวได้เลือกระดับความเผ็ดได้ ไม่ใช่เพิ่มข้าวได้อย่างเดียวนะลดข้าวก็ได้นะอย่างของว่าดีปกติอ่ะจานปกติเขาจะมีข้าวสามร้อยกรัมใช่ไหมนี่ว่าดีลดเหลือร้อยห้าสิบกรัมได้ ก็แล้วเขาก็ลดเงินให้ด้วยนะ
มันมาก อืม
อืม ถ้าข้าวร้อยห้าสิบกรัมจะลดไปเจ็ดจุดแปดเยนอืม
ทุกอย่าง custom ได้หมดไง
ใครมาญี่ปุ่นแล้วแบบไม่เคยกินโคโค่อยากให้ลอง มันไม่เหมือนที่อื่น มันไม่เหมือนสาขาที่ประเทศอื่นพูดเลย
original
อืม เพราะว่าสาขาที่ประเทศอื่นอ่ะมันจะมีน้ำสต๊อกอ่ะ เป็นน้ำเนื้อใช่ไหมแล้วก็เป็นน้ำผักไปเลย แต่ว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีสต๊อกที่มันเป็น pork อ่ะ มันเป็นหมู ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้มันมัน อร่อยอร่อยกว่าหรือเปล่า
อืม อืม
บ้าจริง ข้าวเท่าไหร่นะหนึ่งจุดสี่กิโลเหรอ
อืมไม่ลงคัตเล็ต
ข้าวหนึ่งจุดสี่กิโลไม่รวมคัตเล็ตที่เธอกินไหม
ไม่รวม ไม่รวมซุป ไม่ไม่รวมแกงกะหรี่แล้วก็ไม่ก็ คือแค่ข้าวหนึ่งสี่ก็มาสองโลกว่าเนี่ย
อืม ก็กินไปประมาณตอนนี้หกนาทีนะคะ
อืม
กินแบบสบายๆบ้าจริง แต่จริงๆเราอะตอนที่เราเริ่มทำเพจอะเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมานั่งแบบทำ challenge หรือว่ากินเยอะเนาะเพราะทุกคนเข้าใจไหมตอนวัยรุ่นอะเราก็ต้องกินได้เยอะแหละแต่พออายุเยอะๆขึ้นไปอะมันก็ไม่สามารถที่จะกินเยอะได้เหมือนเดิมแล้วการกินเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพเราก็เลยทำเพจเลือกไปทางกินอร่อย กินมันกินเผ็ด แทนแต่ว่าโอป้าเนี่ยเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วเป็นปกติ อันเนี้ยคือไม่ได้จะ challenge อะไรคือกินอย่างนี้ปกติ ความปกติของโอป้าที่ ไม่ปกติของคนอื่นนะคะ อ่ะแล้วหลายๆคนนะพอเราถ่ายคลิปอะไรแบบเนี้ยที่ต้องถ่ายยาวๆอ่ะ วันดีก็จะอธิบายไปเรื่อยใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องมีคอมเมนต์ คนคุณผู้หญิงพูดเยอะจังเลย
อ่า
แต่ตอนนี้คือโอป้าพูดไม่ได้ไงวันดีต้องพูดเนาะทุกคน
โคตรมัน
อืม
อืม มาเลย อันนี้ challenge ของจริง
เผ็ดใช่ไหม
เพราะว่าความเผ็ดมันสะใจมาก
เออเธอเหงื่อแตก เหงื่อแตกไปถึงหัวแล้วมั้ง อ่ะฉันก็จะบ่นต่อแล้วกัน หรือบางทีคนก็ชอบว่า ป้ายมันออกมาค่ะ ทำไมคุณผู้หญิงเรื่องมากจังบ่นไปทุกเรื่องเลยนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณแฟนเพจคนอื่นๆนะคะที่เข้าใจแล้วก็มาคอยแก้ให้ว่า ความสัมพันธ์ของเรามัน เขาเรียกว่าอะไรดีลึกซึ้งกว่านั้นเนาะแล้วก็ยาวนานกว่านั้นปีนี้ปีที่เท่าไหร่คะ
ใช่ ปีนี้เหรอสิบห้าเกินหกแล้ว
เออถ้าตอบไม่ได้ ถ้าตอบไม่ได้ ปีนี้ปีที่สิบหกแล้วเนาะเราผ่านอะไรกันมาเยอะผ่านการปรับตัวนู่นนี่นั่นมาแบบ เราเข้าใจกันมากกว่านั้นไปแล้ว แล้วแฟนเพจก็เข้าใจเราด้วยเพราะเราทำเพจมา
ถูกต้อง
หกปีแล้วมั้ย
อืม
หกปี ขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ติดตามนะคะ เออเดี๋ยวก่อนฉันจะให้ดูเหงื่อ
อ่า อันนี้ challenge จริง
ดูหันข้างหันข้างโอ้โห challenge จริง
อันนี้มัน
ถอดหมวกไหมล่ะมันจะได้ไม่ร้อนไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้เซ็ตผม โอ้โอ้
กี่นาทีแล้ว
โอ้ แปดค่ะ
อืมโอเค
อ้าวติดอ้าวติดค่ะติดอะไรนะกระดาษติด นี่อย่างเงี้ยหรอออกอย่างเงี้ยหรออ้าวติดยังติดอยู่ค่ะกระดาษอ่ะ มันยังอยู่ ที่รักมันไม่ออก อ่ะออกละ เออทำผมตรงนี้หรอ แล้วน่ามากินสบายๆกว่า ยังไงทุกคนดูไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังจะมาญี่ปุ่นว่าคุณจะต้องกินโคโค่อย่าเห็นว่ามันเป็นร้านทั่วไปเจอทุกที่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็คิดว่ามันเป็นร้านธรรมดา
อืม
ทุกคนมันอร่อยมาก
มาก
เอาจริงๆมันอร่อยจริงๆแล้วอย่างที่บอก สาขาในประเทศอื่น รสชาติไม่เหมือนนะจ๊ะ ลองมาแล้ว ต้องกินที่ญี่ปุ่น บาบอกข้าว หนึ่งจุดสี่ กิโลความเผ็ดอันดับสิบห้า คัตเล็ตอีกประมาณ ยี่สิบกว่าชิ้น บ้าจริง อิ่มไหมระดับความอิ่ม นี่ทั้งหมดประมาณเก้านาทีหมด
อืม
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะ
โอ้
เอานมซะหน่อย อยากจะกินนมไหวไปอีก
อืม
กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
เชื่อหมดเลย
การบอกเคี้ยวให้หมดก่อน เพราะว่าจะพูดว่า
สุดยอดครับ โคตรเฉียบเลย มันมาก challenge ตัวเองเฉย